ฮะที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยนี่เรากันในเซิร์ฟ Hypixel ใช่ไหมเนี่ย จะไม่ใช่กระแปลกแล้วล่ะนี่มันคือมินิเกมใหม่งั้นหรือโอ้โหฉันเพิ่งรู้เนี่ย โหที่นี่มันเป็นเมืองก็เนี่ยโอ้โหแล้วนี่มันคือร่องอะไรเนี่ยไหนเรามาดูสิ มันคือร่องมันบอกว่าให้เราคลิกแล้วก็ยิงมันเหรอยิงตรงรูนี่เหรออ้าว มันมีกี่รูวะเนี่ยอ้าวมันอยู่คนสองรูตรงนี้วะเนี่ย ข้างหลังก็มีตั้งสองรู โอ้ยซอมบี้บุกโอ้โห โอ้โหเพื่อนตายแล้วเพื่อน โอ้โอ้ยแกอย่าเข้ามาไอ้ไอ้นูบไอ้นูบโอ้ยไอ้นูบไอ้นูบ <laughs> เกือบแล้วไหมล่ะมึงเออเป็นไงเพื่อนมึงแบ่งหน้าที่กันเลยนั่นนั่น เออนั่นแหละกูรู้สึกรำคาญแชทนิดนึงนะสักครู่หนึ่งนะครับ แชทที่ไหนแชทที่ไหนว่าอ่านี่ไง ปิดไปก่อนโอเค ตรงนี้จะมีใครอู้นั่นไงนั่นไงอู้ เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย เอาเฮียกระสุน reload ยายา อุ้ย โอเค ฮ่าทุกคนปลอดภัยดีจะโอ้ยอีสตีฟไม่ใช่สตีฟอเล็กไม่ปลอดภัยเต็ก <laughs> มาช่วยแล้ว โอ้ยโอ้ยอเล็กแซนเยสดิอเล็ก นายนี่เหมือนกากเลยเนี่ยอุ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูแมวจ๋าแมวแมวจะโดนแดก <laughs> แมวแมวโดนซอมบี้แดกนะ <laughs> อันนี้อะไรวะเนี่ยกระดาษเอ้ยแมวเป็นไร เอ้าแมว เอาแมวออกอ้ากูต้องดูที่สองฝั่งกันเลยเนี่ย แมวมึงออกทำไมมึงก็รู้ว่าโลกเราก็จะแตกกับซอมบี้ ไม่น่าเลยแมวอะ แมวโอ้ยเลือดแหลก อุ้ยเออมึงรีบรีบรีบกระสุนกระสุนเถอะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องมาดูแลแทนในแมวเนี่ยแมวไม่น่าออกเลยหึงสกอร์น้ำอีกกูเอ้ยนี่กูไม่เก็บสกอร์หรือกูมาช่วยโลกวะเนี่ย <laughs> โอเค ปืนสองอะไรก็ไม่รู้ อึบอึบ อู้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 ตัวตัว what the fuck อู้อู้ อย่าอย่าเข้ามาไอไอไอหน้าหมูเออต่อไปหน้าไก่เออไอนูบ <laughs> โอเคแรงสี่แล้วผมว่าสามคนมันจะชนะอะไรวะอือหือ ไอไอเจ้าแมวเหมียวไม่น่าออกเลย มันแบบใจปอดจมโอ้โห โอ้โห ไม่ไม่ไม่แกอย่ามาฆ่าเรานะ แมวโอ้ยไม่ใช่แมวซอมบี้เอ้ย กล้ามันเพื่อนกล้ามันอุ้ยนั่นแหละนี่อะไร อะไรอ่ะอ๋อทองเอาไปซื้อของนะมันจะเป็นสกอร์ข้างหลังแล้วไปซื้อของไอ้ร้าน เฮ้ยจะอเล็กซ์อเล็กพ่อมึงดิ <laughs> นี่ ช่วยมันอย่างไงวะเนี่ยอย่างนี้เหรอ เอ้ยช่วยเพื่อนได้ไงวะ <laughs> กดอะไรอ่ะอ๋อก็กดถูกกันนี่ ช่วยดิเฮียเออ <laughs> โอ้ยมึงอย่าลบอีกนะไออเล็กซ์โอ้โหอเล็กเอาอเล็กเอาเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ เอา อย่าบอกกันเหลือสองคน อีกคนนึงอ่ะ <laughs> โอ้โหซอมบี้บุกอ๋อนั่นไง โอ้โหผมว่าถ้าเป็นโรคโรคจริงๆนี่ผมว่าตายห่ากันหมดแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทีนทีอุ้ยอุ้ยซอมบี้ที่อู้อู้ไอจิ๋วไอจิ๋วปะท้ายกากไม่ใช่แล้วอู้นั่นแหละ เกือบไปแล้วจะรอดไหมเนี่ยอู้อ้า อย่า อุ้ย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 หืม ฆ่าเราไม่ได้หรอกไอพวก noob ไอ้ noob ไอ้ noob เออไอพวกซอมบี้ noob เออนั่นแหละแหมตายไป รู้แล้วว่ากระสุนเต็มอุ้ยกระสุนเต็มจริงนี่ กระสุนกูเต็มแล้วกูจะไป reload ทำไมเนี่ย โอเคมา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  โหลาผมว่าคงจะต้องทิ้งโลไปแค่นี้ <laughs> ดูดูดูทีมกู เป็นทีมที่แบบให้ให้ผมแบกกันเนี่ยโอ้โห แต่วันที่หกจะรอดไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้รอดแล้วแม่ง เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย อ๋อกดชิปซ่อมตรงนี้นะครับโอเคผมเข้าใจละโอ้โหกูไม่ได้ซ่อมเลยกูไม่รู้มันกดซ่อมอะไรเฮ้ย เอามาก่อนเอามาก่อนดีกว่าไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เพื่อนมึงไปไหนเพื่อน เพื่อนกูโดนลุมเพื่อน โอ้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  my gosh อ้าว มึงล้มเหรอเนี่ย เฮ้ย รอแป๊บรอแป๊บนะ รอกูแป๊บกูหามึงไม่เจอกับมึงอยู่ไหน เฮ้ย จะทิ้งกูไว้คนเดียว เฮ้ย หมา มึงไม่ยิงมันหน่อยนะมึงหนีมาทำไมมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย โอ้ย มันจะเป็นกายซอมบี้เทพแล้วแล้วเพื่อนที่เราล้มมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้กูว่ากูล้มแน่ๆเลยครับจังหวะนี้ อ่าแล้วเพื่อนกูก็ตายนะ <laughs> โอเคครับอเล็กไม่ได้ทำหาเลยครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ว้ายอีกคนอเล็กซ์อเล็กซ์อเล็กกูช่วยมึงแล้วอเล็กอเล็กมึงโดนหมา มึงโดนหมากินไปแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ <laughs> อเล็กอเล็กเนี่ยกูตอนนี้รู้สึกแบบเน็ตไม่ดีแล้วเนี่ย โอ้ยซอมบี้ noob นี้แม่งกำลังจะฆ่า คนหมดแล้วเนี่ย <laughs> เออตายไปสองคนมันจะรอดได้กี่วันเนี่ยกูอยากรู้อเล็กซ์อเล็กมึงเป็นคนเล่นกากมากเลยอเล็กซ์เดี๋ยวกูซ่อมนี้แป๊บนึงนะอเล็กซ์ อืมโอเคมันต้องซ่อมด้วยนะครับถ้าไม่ซ่อมมัน ไออเล็ก ช่วยกูซ่อมหน่อย หลังมา มึงไม่ยิงมันล่ะอเล็กอเล็กอเล็กซ์กูว่านะครับอเล็กกูก็จะต้องจากไปนะครับแล้วก็เหลือกูคนเดียวที่โดนลุมโอ้ย โอ้ย ไอพวกซอมบี้ noob เออ game over Oh my god ยี่จิตจับจะได้มันแย่มากเลย เฮ้ยหวังว่ารอบนี้จะไม่เจอทีมเหมือนเมื่อกี้นะโอ้โหโคตรบอกเลยครับทีมเมื่อกี้แม่งโคตร super noob นะครับโอเค เดี๋ยวเราต้องไปกันที่เดิมเหรออยากกันแถวนี้บ้างอะเราไม่เคยกันเลยนะครับเขาบอกว่าเราสามารถคลิกขวาเพื่อยิงปืนได้นะก็เหมือนตายแล้วแหละโอเคผมเข้าใจวิธีการเล่นมินิเกมไปแล้วถ้าเรากด shift เราจะสามารถซ่อมนี้ได้โอเคเอาก็มาสู้กับพวกซอมบี้กลางตอนเนี่ยโอ้ย ไม่มีใครดูนั้นเลยมันก็ตายกันสิไอ้โง่ <laughs> เอ้ยไอ้หนูดูหน้ามึงด้วย มันบอกว่าขวาซ้ายกูก็มีมึงดูซ้ายกูด้วย โอ้ยดำนี่แม่งยืนเป็นซะชิวเลยโอเค นี่มันคืออะไรไม่รู้อะมันคือ power อะไรไม่รู้โอเค ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม อ๋อเฮ้ย warp เลยวะ มันเหมือนเครื่องอะไรวะเนี่ยเออช่างแม่งเถอะ <laughs> ซ่อมแป๊บ โอเค มาเลยไม่กลัวหรอกไอ้หนูเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอู้อู้อู้ ไอ้ซอมบี้ฟันทองกับซอมบี้ noob อู้ซอมบี้ noob เต็มเลยโอ้ซอมบี้ noob โอ้ ตัวยิงโดนบ้างไหมเนี่ยซอมบี้ noob จ๋า โอ้โอ้ โอ้โอ้ตรงนี้ก็มา โอเค ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหมึงใช้ดาบตีเหรอเพื่อนมึงก็รู้ว่ามึงอ่อนแอเนี่ยตรงนี้ครับอ่อนแอเนี่ยตีกันแบบนี้มันจะตีได้ไหนเพื่อน โอเครอดมาถึงด่านสามอย่างรวดเร็วน่าใจ ผมก็ได้สกอร์นะเช่นเคยและสามารถไปซื้อปืนได้ด้วยนะครับอีอี เฮ้ยไอไอลาวาไปตรงนู้นกูอยู่นี่เอง โอเค ตายไปอู้ฟันซอมบี้ฟันทองอู้ดาบดาบ อู้ดาบใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยอืมไม่ใช่น่าจะไม่ใช่นะอู้อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรโอ้ยซอมบี้ noob ซอมบี้ noob ลุมลุมเพื่อนผม ไม่ลุมหรอกไอซอมบี้กาก พวกเราคือสี่คน เข้ามาสี่คนใช่ไหม อ้าว อ้าวเฮ้ยอ้าวจะกูจะมาสามคน <laughs> ไอไอดำทำอะไรเนี่ย ดำซ่อมให้โอเคซ่อมให้ซ่อมตูดนะไม่ใช่ละ <laughs> โอเค วันที่สี่ ไหนมันจะรอดหรือเปล่าในวันที่สี่กันเนี่ยอย่ามีใครหลุดนะขอร้องละ โอเค ทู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 อู้ มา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  กลับบ้านมึงไปกลับบ้านมึงไป นั่นแหละไอ้ซอมบี้กากกลับบ้านมึงไปด้วย โหซอมบี้กากเฮ้ยเอาจริงๆแล้วไม่มีใครดูทางนี้เลย <laughs> กูให้ดูกูให้กูดูอยู่คนเดียวเนี่ยครับ เอามายิงไม่โดนไปเนี่ยเซิร์ชเกิดอาการ delay นิดนึง อืม ซอมบี้ noob นะไอ้ noob ไหนลองดาบบ้างดิไม่เคยลอง โห ถ้าจะ delay ขนาดนี้ผมว่าอย่าลองเลยดีกว่า โอเคขอลองสักตัว นั่นแหละเยี่ยมเสียงอะไรวะ มันตีตรงไหนเหรอ นั่นไง ปึ๊บปึ๊บ X shot X shot อ้าวเอาเพื่อนกูล้มสองคน what the fuck เฮ้ย what ทำไมมึงล้มนั่น อืมแย่จังเลยเนี่ย ล้มเราให้เรามาช่วยเนี่ยอืมไม่ได้แต้มอีกไม่น่ามาช่วยเลย <laughs> เฮ้ยไม่เห็นล้มได้วะแปลกจัง จะไม่ดูกันหน่อยเหรอ เนี่ยกดชิปตรงนี้ซ้อมซ้อมเป็นเป้า ซ้อมเป็นเป้า เออนั่นแหละซ้อมซ้อม ให้เพื่อนเราดูนั้นทีเดียวโอ้โหมึงมาสี่คนเลยเนี่ย เดี๋ยวมึงจะได้กลับบ้านสักคนหนึ่งนั่นแหละ <laughs> โอ้ยช่วยกูหน่อยเพื่อน เพื่อน เพื่อนฆ่ามัน มึงไม่ฆ่ามันละมึงวิ่งหนีมันทำไม กระสุนก็จะไม่หมดนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ซอมบี้บ้าเอ้ย น้อยแน่แก แกทำไมตีเราแรงกันเลยทำไมกูตีมึงไม่เข้าเลยล่ะ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว เปื้อนมึงโง่มึงฉลาดเนี่ยมึงไม่ถือปืน เอ้ยรู้สึกว่าปวดหัวทีมนี่มากๆเลยมันเล่นเลยมันก็ไม่รู้โอ้ ยังไม่ซ่อมอีกกูซ่อมเองก็ได้ กดชิปซ่อมอ่ะดูไว้ โอ้ อย่างงี้กูหน่อยฝั่งซ้ายเนี่ยยิงกูปะเนี่ย โอ้โหแม่ง มึงมาเป็นนักเต้นหรือไงเนี่ยฮะ ฮะไอไอหัวเหลืองเนี่ยเป็นนักเต้นหรือไง อืมดาวอีกครับผมว่ามันก็ไม่ได้เล่นยากนะ แต่ว่าถ้าเจอทีมไม่โอเคแบบนี้นะครับ เอ้ย มึงไม่ช่วยกันสักคนในเหรอเหลืองทำลายเหลือง โอ้ตายแล้ว รู้สึกว่าหัวร้อนมาเบานะ เอ้ย จะผ่านไปได้กี่หน้าวันเนี้ยต้องมานั่งซ่อมนี่ บาย อึบอึบโอเค ยังถือว่ายังกันได้อยู่เนาะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้ามึงล้มบ่อยจังเลยเนี่ย ไหนวะ เอาคนล้มก่อนเอาคนล้มก่อนนั่นไงนั่นไง มึงล้มได้เหี้ยมากอเล็กซ์ โอเคผมดูก่อนว่ามีให้แลกของหรือเปล่าแล้วจะไม่ผิด นี่เปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นไงแลกของนั่นไงนั่นไง โอเคกางเกง อันนี้อะไรเนี่ยปืนใหม่เออเอามาเถอะเออ โอเคได้ปืนใหม่แล้วเอากางเกงด้วย เยี่ยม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  อะไรอะไรกลับกลับบ้านเก่ามึงอู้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  อู้ อู้เหมือนเป็นลูกซองนะครับไม่ก็ปืนสไนเนาะ โอเคมันมีอะไรปลดเราบ้างอันนี้ซื้อมาเถอะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยดาวโอ้ย ช่วยกูด้วย เฮ้ยเพื่อนฮัลโหลอะ Game over what the fuck ผมว่ามินิเกมมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายแล้วแต่ว่ามันต้องดูทีมด้วยว่าทีมเล่นยังไงนะครับ ก็โอเคในไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจผมหน่อยไปด้วยครับ โอเคไว้เจอกัน part หน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ย บ๊ายบายไปละกูไปจริงๆนะไปแล้วนะเออไปละบ๊ายบาย